ชั่วโมงนี้คงไม่มีเรื่องไหนจะร้อนแรงไปมากกว่าปรากฏการณ์พระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ที่ต้องลาออกจากความเป็นพระสังเวยให้กับแผนนาลีพิฆาตของสีกากอล์ฟไปแล้วกว่าสิบรายในเรื่องนี้เองพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเตรียมจัดกำลังเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการบกปปปลงพื้นที่เข้าตรวจสอบวัดใหญ่จำนวนสี่แห่งที่มีพระลูกวัดหรือพระชั้นผู้ใหญ่ของวัดเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องพัวพันกับสีกากอล์ฟซึ่งประกอบด้วยวัดชูจิตธรรมารามพระอารามหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวัดใหญ่จอมปราสาทจังหวัดสมุทรสาครวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหารกรุงเทพมหานครและวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารกรุงเทพมหานครโดยเป้าหมายของปฏิบัติการในครั้งนี้คือการรวบรวมข้อมูลเส้นทางการเงินต่างๆของวัดมาตรวจสอบเพราะจากที่มีการตรวจสอบเส้นทางการเงินของพระลูกวัดหรือพระชั้นผู้ใหญ่บางรูปมีเส้นเงินเชื่อมโยงกับสีกากอล์ฟจึงจำเป็นต้องตรวจสอบให้แน่ชัดว่าเงินที่โอนไปให้กับสีกากอล์ฟนั้นเป็นเงินของวัดหรือไม่โดยเฉพาะในรายของพระวัดชูจิตธรรมารามพระอารามหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่เบื้องต้นตรวจสอบพบว่าเคยมีการโอนเงินให้กับสีกากอล์ฟรวมแล้วเป็นเงินกว่า สิบเอ็ด ล้านบาทจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบอกได้ว่าเงินคือตัวการของปัญหาทั้งหมดแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วขึ้นอยู่กับตัวของพระเองด้วยเข้าทำนองว่าปรบมือข้างเดียวย่อมไม่มีทางดังไม่แปลกเลยที่พระรูปหนึ่งจะมีเงินและทรัพย์สินไว้ในครอบครองเป็นจำนวนมากเพราะส่วนหนึ่งเป็นเรื่องที่กฎหมายเองก็มีช่องโหว่ที่หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องอย่างสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติไม่เคยพยายามจะอุดรอยรั่วตรงนี้อย่างไรก็ตามถ้ามองให้ลึกลงไปแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นล้วนมาจากฝีมือมนุษย์ทั้งคนนุ่งผ้าธรรมและคนที่นุ่งเหลืองห่มเหลืองวันนี้จากการตรวจสอบของตำรวจเริ่มมีข้อมูลประจักษ์ชัดว่าพระที่สึกจำนวนไม่น้อยส่วนใหญ่เริ่มตกเป็นเหยื่อโยมสาวแทบทั้งสิ้นซึ่งถ้าจะให้หาสาเหตุที่ทำให้พระกลายเป็นเหยื่อเช่นนั้นคงต้องมองย้อนกลับไปที่กระบวนการเรียนการสอนของเหล่าสมณเพศโดยพระจำนวนไม่น้อยเรียนพระธรรมวินัยในเชิงตำราท่องบาลีสอบนักธรรมธรรมศึกษาแต่ขาดการฝึกภาคปฏิบัติอย่างจริงจังเช่นวิปัสสนาการเจริญสติหรือการรู้เท่าทันจิตใจตนเองซึ่งการกล่าวว่าระบบการศึกษาในวงการสงฆ์เน้นปริยัติมากกว่าปฏิบัตินั้นไม่ใช่คำวิจารณ์แบบเหมารวมหรือปฏิเสธคุณค่าของการเรียนรู้ด้านตำราแต่เป็นการชี้ให้เห็นถึงความไม่สมดุลที่ฝังรากลึกในระบบการศึกษาของพระในประเทศไทยซึ่งอาจเป็นรากเหตุสำคัญที่ส่งผลต่อพฤติกรรมเบี่ยงเบนของพระสงฆ์บางรูปโดยเฉพาะในยุคที่ศีลธรรมถูกท้าทายอย่างรุนแรงจากกระแสโลกาภิวัตน์คำว่าปริยัติหมายถึงการเรียนรู้พระธรรมวินัยในเชิงทฤษฎีเช่นการท่องบาลีการเรียนหลักธรรมศีลสมาธิปัญญาตามแนวคัมภีร์ซึ่งในวัดส่วนใหญ่จะมีระบบการศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือสำนักงานแม่กองธรรมสนามหลวงโดยมุ่งหวังให้พระภิกษุสอบได้เป็นนักธรรมตรีโท เอก หรือปริญญาธรรม ซึ่งถือเป็นการไต่เต้าในเส้นทางวิชาการของพระสงฆ์แม้ระบบนี้จะช่วยส่งเสริมให้พระสงฆ์มีความรู้และความเข้าใจหลักธรรมคำสอนในเชิงลึก และเป็นรากฐานที่สำคัญในการถ่ายทอดศาสนาให้แก่ญาติโยม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในทางปฏิบัติ คือเป็นการเรียนรู้เพื่อสอบ มากกว่าการเรียนรู้เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจของตนเอง ให้เข้าถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา ส่งผลให้การปฏิบัติธรรม กลายเป็นเพียงกิจกรรมรอง หรือบางครั้งถูกลดทอนลงไป จนเหลือแค่พิธีกรรมตามฤดูกาล เช่น เข้าพรรษา ออกพรรษา หรือปฏิบัติธรรมประจำปี เมื่อขาดการฝึกปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง พระสงฆ์จึงมักขาดเครื่องมือสำหรับการตรวจสอบตัวเอง ที่สำคัญ พอมีตำแหน่งสูง มีผู้คนยกย่อง ก็อาจหลงไหลในสิ่งยั่วยุทางโลก เช่น ผู้หญิง ทรัพย์สิน หรือชื่อเสียงที่ตามมา จนขาดภูมิคุ้มกันทางจิตใจ พอจะรับมือและระงับความต้องการภายใน อาจเรียกได้ว่าการศึกษาที่เน้นแต่ปริยัติยังไม่สอดคล้องกับการดำรงชีวิตจริงเท่าใดนัก วงการสงฆ์กลายเป็นแดนสนธยาที่รอให้หน่วยงานรัฐเข้าไปจัดระเบียบให้เข้ารูปเข้ารอย เพราะการปล่อยให้พระคุมกันเอง ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา ได้แสดงให้เห็นแล้วว่า ศาสนาพุทธนั้นมีความเสื่อมถอยเพียงใด